สวัสดีทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราพามาชมรถขุดที่ร้านสองรถสวยกันนะครับว่ามีรุ่นไหนยี่ห้ออะไรกันบ้างนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหารถขุดเล็กอยู่ไม่ว่าจะเป็นไซส์สามตันไซส์สี่ตันไซส์สองตันไซส์สี่ตันครึ่งไซส์ห้าตัน หรือมีเก๋งไม่มีเก๋งติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสอบถามเซลล์ฝ่ายขายของเราได้เลยนะครับผม เรามีรถขุดให้ลูกค้าเลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับผม สามารถเราทางร้านสองรถสวยเราสามารถจะส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะครับสามารถจะส่งสินค้าได้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศเลยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่ามีแบรนด์อะไรบ้างนะครับผมที่ลูกค้า มามีมาให้ลูกค้าเลือกชมกันนะครับคันนี้เป็นโคมัสุเลยนะครับคันแรกเป็น Offset Boom นะครับ พี ซี สามแปด ยู ยู สอง นั่นเองนะครับตัวนี้ มีลาย piping ด้วยนะครับลายหัวกระแทกช่วงล่างแท็กยางนะครับผมคันนี้ body ทรงกลมนะครับใช้งานง่ายคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับระบบการทำงานก็ไวเร็วเลยทีเดียว รถตลาดนะครับ คันนี้ บูมเขาสามารถสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาได้นะครับคันนี้ร้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถัดมาเรามาดูคันนี้เลยนะครับโคมัสุ พี ซี สี่สิบห้า เจ็ด นั่นเองนะครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับสีเหลืองนะครับตัดดำนะครับผมก็ control สั้นนะครับระบบก็ไวเร็วแรงเลยทีเดียวช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับ คันนี้ร้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าท่านใดที่ซื้อรถขุดภายในเดือนนี้เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ พร้อมโปรโมชั่นจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับผม บอกได้เลยว่าข้อเสนอดีๆแบบนี้มีมาแล้วที่สองร้านสองรถสวยนะครับ สามารถเข้ามาชมกันได้นะครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมีคำถามสอบถามก็สอบถามที่เซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับทวนกันอีกทีนะครับคันนี้โคมัสุ พี ซี สี่สิบห้า เจ็ด รุ่น เจ็ด นั่นเองนะครับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมส่งฟรีลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศพร้อมส่งฟรี ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศนะครับผม ถัดมามาดูคันนี้เลยนะครับคูโบต้าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับชื่อนี้ใครๆก็ต้องรู้จักนั่นเองคูโบต้านะครับผม ตัวนี้ เค เอ็กซ์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ sizing ขนาดสี่ตัน รถสวยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมสีส้มเป็นสี ประจำของคูโบต้าอยู่แล้วนะครับผม สวยเลยทีเดียวบุ้งกีใหญ่นะครับ ฟันสี่ซี่ตักขึ้นหกล้อนี่แบบสบายๆนะครับผม boom arm สวยนะครับไม่ไม่มีราวไม่มีดามใดๆนะครับ ช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับ สภาพใช้งานได้เลยนะครับผม ตัวนี้มีระบบเดินเร็วเดินช้านะครับ ก็เหยียบเดินเร็ว ปล่อยเดินช้านะครับผม control สั้นด้วยนะครับผม เครื่องเขาเป็นเครื่องคูโบต้านะครับสี่สูบ เรื่องอะไหล่ลูกค้าก็ หาง่ายนะครับผมหาร้านได้ตามร้านแทรกเตอร์ทั่วไปเลยนะครับ การ service ดูแลรักษาไม่ยุ่งยากนั่นเองนะครับสำหรับรถขุดคันนี้ คันนี้คูโบต้า เค เอ็กซ์ ศูนย์สี่ศูนย์ล้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเซลล์ฝ่ายขายแล้วได้เลยนะครับผมพร้อมให้บริการลูกค้า นะครับผม ถัดมาเรามาดูคันนี้นะครับ คันนี้ถือได้ว่าเป็นรถขุด รุ่นใหม่พอสมควรเลยนะครับสำหรับ Mitsubishi เอ็ม เอ็ม สามสิบ Sizing ขนาด สาม ตัน เหมาะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสวนงานไร่ตอบโจทย์ลูกค้าได้เลยทีเดียวนะครับผม เครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบ และราคาต้องบอกเลยว่าไม่แพงนะครับ คันนี้เรามีโปรโมชั่นส่วนลดด้วยนะครับผมจากราคาปกติ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้า จ่ายเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม จากราคาปกติ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เราลดไปเลย สี่หมื่น นะครับ และยังไม่หมดนะครับ เรายังจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับ จัดส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับผม มีคำถามโทรเข้ามาสอบถามเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ พร้อมให้บริการลูกค้าตลอดนะครับผม เอ็ม เอ็ม สามสิบ นะครับ เครื่องยนต์สามสูบ เดี๋ยวพาชมเครื่องสักนิดหนึ่ง เครื่องยนต์ของเขานะครับ นี่เลยนะครับ เครื่องยนต์เขา เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ สามสูบ คันนี้ถูกที่สุดเลยนะครับผม ราคาเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดมองหารถขุดราคาไม่แพงคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับผม ทางร้านเราสามารถจะส่งสินค้าให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศนะครับ สามารถจะส่งสินค้าให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ทวนกันอีกทีนะครับ คันนี้คมอ่า Mitsubishi เอ็ม เอ็ม สามสิบ Sizing ขนาด สาม ตัน โปรโมชั่นส่วนลด สี่หมื่น นะครับ ส่วนลด สี่หมื่น มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ จากราคาปกติ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจ่ายเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ ท่านใดมองหารถขุดราคาไม่แพงตอบโจทย์การใช้งานได้เลย คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ ถัดมานะครับมาดูคันนี้นะครับผม โคมัสุนั่นเองนะครับผม คันนี้สวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ เป็นตระกูลทรงกลมนะครับ เป็นตระกูล เอ็ม อาร์ นั่นเองนะครับ มีลายไพปิ้งลายหัวกระแทกด้วยนะครับ ช่วงล่างตัวนี้ พิเศษเลยทีเดียวนะครับ ช่วงล่างแท็กเหล็กพร้อมเกียร์ยางนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถเดินได้ทั้งบนถนน และก็เดินได้ทั้งบนดิน ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับซึ่งให้การใช้งานที่แบบ หลากหลายเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกียร์ยางและโซ่แท็กเหล็กนะครับผมก็ใช้งานได้สองอย่างเลยทีเดียว control ตัวนี้เป็น control สั้นสวยเลยนะครับ boom arm สวยนะครับผมบุ้งกีฟันสี่ซีกนะครับ นี่เลยนะครับ control สั้นนะครับผม เบาะนั่งสภาพสวยเลยนะครับใหม่กริบเลยนะครับเบาะนั่ง คันนี้ โคมัสุ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ทางร้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามาจับจองด่วนได้เลยนะครับคันนี้สีเดิมๆเลยทีเดียวนะครับผม ท่านใดที่มองหารถขุดโคมัสุรุ่นใหม่ นะครับผมคันนี้ก็ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ใช้งานคล่องตัวนะครับในที่แคบก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวกับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จบไปนะครับ ถัดมานะครับเรามาดูรายการถัดไปนะครับ เป็น Mitsubishi เอ็ม เอ็ม สี่สิบห้า บี นั่นเองนะครับตัวนี้ไซส์ สี่ตันครึ่งนะครับ boom arm จะยาว เลยนะครับผม boom arm สวยนะครับคันนี้ มีระบบ มีไฟส่องสว่างทางด้านหน้าด้วยนะครับมีตู้เก๋งสวยเลยทีเดียวมีติดแอร์มาพร้อมแล้วด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดออปชั่นดีๆออปชั่นเต็มๆคันนี้ มาให้ลูกค้าจับจองกันแล้วนะครับผมกับรถขุดตู้เก๋งติดฟิล์มเรียบร้อยติดแอร์แล้วด้วยนะครับผม พร้อมช่วงล่างแท็กเหล็กใบมีดด้านหน้าสภาพสวยใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับ คันนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับผม ราคาไม่แพง control สั้นนะครับปั๊มนิ้วนะครับผม ระบบทำงานไวเลยทีเดียว ลูกค้าที่มองหารถขุดออปชั่นเต็มออปชั่นครบคันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยนะครับในราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมออปชั่นเต็มๆแบบนี้ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อภายในเดือนนี้นะครับเดือนกันยายนนี้นะครับเราส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ เราจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทันทีทั่วประเทศนะครับผมท่านใดที่สนใจ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับผมสำหรับ Mitsubishi เอ็ม เอ็ม สาม เอ่อ สี่สิบห้า บี นะครับผม ตัวนี้ออปชั่นเต็มออปชั่นครบลูกค้าท่านใดมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ถัดมาเรามาดูที่คันต่อมาเลยนะครับ คันนี้เป็น รถขุด ทาเคยูชินะครับผมทาเคยูชินะครับ ตัวนี้เป็นรถขุด หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีมาทำตลาดในบ้านเรานะครับผมซึ่งรถใหม่ก็มีขายนะครับสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่ารถใหม่ราคาล้านกว่านะครับแต่ซื้อกับร้านสองรถสวยบอกได้เลยว่าราคาไม่แพงแน่นอนนะครับผม ราคาไม่แพงแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ไซส์ห้าตันเลยทีเดียวนะครับ boom arm ยาวสวยนะครับผมบุ้งกีสวยฟันสี่ซี่ระบบการทำงานไวเร็วแรงเลยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับพวกแบรนด์โคมัสุนะครับแบรนด์ดังๆ เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งการดูแลบำรุงรักษาไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับ เรื่องอะไหล่อะไรมีพร้อมให้ลูกค้า หาง่ายนะครับผมคันนี้ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้นะครับผม เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับแบรนด์พวกโคมัสุเลยทีเดียวนะครับ ช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กนะครับใบมีดดันหน้ามาพร้อมเลย ตู้เก๋งสภาพสวยเลยทีเดียวนะครับผมตู้เก๋งสภาพสวยเลยทีเดียวคันนี้ รหัสว่า ที บี หนึ่งห้าศูนย์ ซี นะครับ ที บี หนึ่งห้าศูนย์ ซี นะครับ พาชมตู้เก๋งนะครับสวยๆเลยนะครับ คันนี้ไซส์ห้าตันนะครับลูกค้า พร้อมเลยทีเดียวนะครับ สีเขาเป็นสีขาวตัดแดงตัดดำนะครับผม อันนี้เป็นสีเดิมๆของเขาเลยนะครับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุด ไซส์ห้าตันสภาพเดิมๆ คันนี้ สวยสวยจัดเลยนะครับผมสวยจัดเลยครับ เดี๋ยวพาชมภายในตู้เก๋งสักนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอนะครับผม หน้าจอ หน้าจอใช้ได้ปกติเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับสำหรับทาเคยูชินะครับผม นี่เลยนะครับ คันนี้นะครับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับผม รถขุด ทาเคยูชิ ที บี หนึ่งห้าศูนย์นะครับ ราคา ล้านสองอ่าถ้ามือหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณล้านห้านะครับล้านกว่าบาทนะครับ มือหนึ่งขายกันน่าจะอยู่ประมาณล้านกว่านะครับแต่ลูกค้าซื้อกับทางร้านสองรถสวย วันนี้เดี๋ยวนี้นะครับตอนนี้เราขายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเป็นไงบ้างครับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดราคาไม่แพงมีตู้เก๋งพร้อมไซส์ห้าตัน ราคาแบบนี้ มีมาให้ลูกค้าจับจองกันแล้วนะครับผม ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับที่เซลล์ฝ่ายขายเราพร้อมให้บริการลูกค้าตลอดเลยนะครับ ถัดมาเรามาดูคันสุดท้ายนะครับคันนี้เป็นรถยก นิสสันนะครับ ยกได้สองตันครึ่งนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเสาสูงสามเมตรนะครับผม การใช้งานไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผมนิสสันเครื่องเป็นเครื่องสี่สูบดีเซลนะครับผม คันนี้ก็ สภาพตามนี้เลยนะครับลูกค้า เกียร์ออโต้ ท่านใดที่มองหารถยก สองจุดห้า ตันเสาสูงสามเมตรอยู่มา ติดต่อสอบถามฝ่ายขายเราได้นะครับ คันนี้ร้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผม ครับ ก็พิกัด สุดท้ายพิกัดร้านเราอยู่ตั้งอยู่ที่อำเภอพานทองชลบุรีนะครับอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับเราสามารถจะส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะครับ ท่านใดที่สนใจรถขุดคันไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมพาชมสินค้าเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ